สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาแชร์ประสบการณ์การพัฒนาที่ดินตาบอดกันต่อนะคะ วันนี้วันวันที่สามแล้วก็จะมียังยังมีบางจุดที่เรายังไม่ได้ทำการโถมนะคะ ก็เป็นด้านด้านหลังค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเก่านะคะ ซึ่งเราจะทำการโถมวิธีการของเราก็ก็คือเอาดึงพวกเศษวัชพืชเศษไม้ค่ะเอามาขึ้นขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะขุดดินข้างล่างอะค่ะชั้นล่างขึ้นมาให้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้เพื่อที่จะเอามาใช้ในการถมพื้นที่นะคะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือเราลากวัชพืชอะค่ะเอามาถมด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยเราขุดเอาไว้แล้วนะคะลึกลึกมากแล้วได้ดินเยอะมากด้วยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราขุดหน้าดินมาแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาวัชพืชเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ เอาไปไปถมเอาไปปิดหลุม หลังจากนั้นก็เอาหน้าดินที่มันมีสภาพดีอะกลบลงไป เวลาที่เราปลูกพืชปลูกต้นไม้เนี่ยมันจะงามมากนะคะ เพราะว่าตามทฤษฎีที่เคยศึกษามา แบบงูงูปลาปลาที่แบบว่าเออลองดูลองผิดลองถูกอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าข้างล่างมันมีมีต้นไม้มีกิ่งไม้มันมีมีอากาศอยู่เนี่ย มันจะทำให้เออออกซิเจนมีออกซิเจน แล้วก็ปลูกพืชงามอะค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปเอาไปใช้ดูก็ได้นะคะ ว่ามันได้ผลจริงๆไหมแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะแล้วก็เอามาแชร์กันก็ได้ แต่ว่าเนี่ยก็คือคือจะจะต้องติดตามผลเหมือนกัน เพราะว่าต้องปลูกพืชปลูกผักปลูกต้นไม้ตรงบริเวณที่ทำการถมตรงนี้ค่ะจริงๆนะคะค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้แบคโฮเขาทำงานก่อนนะอยู่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยว <laughs> มันจะเหวี่ยงเอาอันตรายนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมในเรื่องของความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ